ได้นะฮะอันนี้คิดมีความเชื่อส่วนตัว ในส่วนของผมนะครับ แต่ผมไม่อาจจะเอาความคิดความเชื่อส่วนตัวของผมมาประกาศว่าเป็น เดี๋ยวจะมีคำตอบอยู่ในนี้ครับ อันนี้คือการที่เรายื่นแบบ ชาวบ้านธรรมดานะครับ เป็นธรรมชาติครับ ความคิดมีความเชื่อส่วนตัว ในส่วนของผมนะครับ แต่ผมไม่อาจจะเอาความคิดความเชื่อส่วนตัวของผมมาประกาศว่าเป็นความคิดของคนส่วนหนึ่งได้นะครับ เพราะ แต่อย่างไรก็ตามตามที่เราได้ที่ทุกท่านที่สื่อมวลชนและชาวไทยส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยได้มองเห็นผ่านช่องทางสังคมออนไลน์นะครับ ถึงกระแสเรียกร้อง นะฮะ ว่าเราน่าจะหรือควรจะแก้ไขสถานการณ์วิกฤตร้ายแรงครั้งนี้เนี่ยในแนวทางไหน ผม ตรงนี้ขออนุญาตพูดถึงความคิดส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่า สถานการณ์นี้เนี่ยถ้าเราใช้กฎหมายปกติเนี่ย เดียวเท่านั้น จะไม่มีหน่อมแนมและ ผิดพลาดเป็นครั้งที่สาม นะครับ ใครจะด่าผมทั่วประเทศผมยอมรับ ผมขอน้อมรับนะครับ แต่ผมบอกว่านี่คือความเห็นส่วนตัวที่ไม่ใช่ออกมาอ้างว่าเป็นความเห็นของใคร ของกลุ่มใครของกลุ่มของผมนะครับ ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงคนเดียว
จากการอ่าน
รวมถึงกฎหมาย เป็นเรื่อง พ่อแม่ รักลูกลูกรักพ่อแม่เป็นเรื่อง สัญชาตญาณธรรมชาติมนุษย์ เช่นเดียวกันลูกๆที่ออกมาเรียกร้องปกป้องสถาบัน รักพ่อแม่ใช่ไหม พ่อจะบอกว่าพ่อรักในหลวง ด้วยความที่ว่าพ่อเป็นลูกของสถาบันพระมหากษัตริย์แท้นี่คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติ